เฮ้ยเพื่อนๆวันนี้นะคะ PangTon Healthy & Beauty นะคะ ก็พามาปั่นจักรยานเล่นกันนะคะเพื่อนๆแต่เราก็ยังต้องใส่แมสอยู่นะคะยังมีมาตรการอยู่นะคะ เพื่อนๆดูสิคะบรรยากาศโดยรอบๆนะคะ จะเห็นว่า ทุ่งข้าวกำลังเขียวขจีนะคะเพื่อนๆบรรยากาศตอนช่วงประมาณ 6:15 นาทีนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆลองมาปั่นจักรยานเล่นกันเนาะ แต่ว่าก็ต้องดูก่อนนะคะว่าพื้นที่น่าไปหรือเปล่าเปลี่ยวหรือเปล่าแล้วก็ต้องไม่ไปช่วงที่ เย็นมากๆหรือว่าเช้ามากๆนะคะ ยังไงก็ อยากให้เพื่อนๆนะคะดูแลสุขภาพนะคะมาปั่นจักรยานกันเนาะหรือว่าอาจจะวิ่งหรือว่าจะเดินหรือเล่นโยคะอะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆที่ทำให้เราได้ ออกกำลังกายนะคะเพื่อที่จะให้เลือดเราไหลเวียนได้สะดวกเนาะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดนะคะเพื่อนๆมันรุนแรงมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะทำได้คือการเสริมสร้างนะคะ ภูมิต้านทานให้ร่างกายค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ปั่นจักรยานไปด้วยถ่ายคลิปวิดีโอไปด้วยนะคะเพื่อนๆดู เห็นบรรยากาศนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้มาสูดอากาศหายใจดีๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้แพลงก์ตอนนะคะกลับมาที่บ้านนะคะก็เลยได้มีเวลา ได้ดูแลตัวเองนะคะทั้งเรื่องอาหารการกิน ทั้งเรื่องของ การออกกำลังกายนะคะแล้วก็ได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆลองนะคะ มา หาเวลาออกกำลังกายกันนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็มีภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ บรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆตอนเช้าๆนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองทั้งกายและใจให้ทุกคนปลอดภัยและรอดพ้นจากโควิดในระลอกนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ